4 สเต็ปการกินอาหารให้ผอมลงและพุงไม่ป่องนะครับ ถ้าทำแบบนี้ทุกวันเนี่ยจะได้ผลในระยะยาวแน่นอนนะอันแรกก็คือเลือกที่จะดื่มน้ำเป็นอันดับแรกนะครับตอนท้องว่างส่วนใหญ่สเต็ปผมก็คือตื่นมาตอนเช้าเราดื่มน้ำเลยอาจจะผสมกาแฟผสมชาเขียวผสมมะนาวขิงหรือว่าอาจจะผสมอะไรก็ได้ครับแล้วแต่นะครับหรือบางคนจะผสมเป็นคอลลาเจนแบบผมแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ละกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำ IF เนาะดังนั้นเรากินอาหาร3มื้อนะครับสเต็ปเราก็สามารถกินอะไรก็ได้นิดหน่อยนะครับก่อนไปออกกำลังกายพอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บดื่มน้ำสักหน่อยเพราะว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือเหงื่อออกแล้วอ่อนเพลียดังนั้นการดื่มน้ำจะช่วยเติมนะครับระบบไหลเวียนเข้าไปในร่างกายได้ข้อที่2นะครับคือการที่เราเห็นมื้ออาหารเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมให้เล็งเลยดูซิว่ามันมีผักอยู่ในอาหารนั้นไหมนะครับให้กินผักก่อนนะครับเป็นอันดับแรกของมื้ออาหารเลยการกินผักเข้าไปเนี่ยผักจะช่วยไปกวาดพวกไขมันที่ค้างในลำไส้เนี่ยนะครับออกไปก่อนเพราะว่ามันมีไขมันเรารู้อยู่แล้วว่าไขมันส่วนใหญ่เนี่ยจะค้างอยู่ในลำไส้ได้40 ชั่วโมงดังนั้นเราเอาผักไปกวาดก่อนนะครับจะได้เอาไขมันเก่าออกไปก่อนแล้วช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยนะครับเสร็จปุ๊บลำดับที่3ก็คือเลือกซิว่าในอาหารเหล่านั้นนะมีอะไรที่ดูโปรตีนสูงบ้างถ้ารู้สึกโอ้โห ผัดกะเพราไข่ดาวมีกะเพราอยู่นิดนึงมีไข่อยู่ฟองนึงผมแนะนำว่าต่อไปต้องจัดซะหน่อยนะครับกินไข่สัก4ฟองนะครับพร้อมกับอาหารมื้อนั้นอย่างเช่นบางคนอาจจะสั่งเป็น ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวใส่ไข่ลวกไปสัก4ฟองไข่ต้ม4ฟองไข่ทอดไปสัก4ฟองครับเพื่อให้เราเพิ่มโปรตีนไม่ชอบไข่ก็กินปลาไม่ชอบปลากินหมูไม่ชอบหมูกินไก่ไม่ชอบไก่กินธัญพืชเต้าหู้อะไรแบบนี้ก็ได้การที่มีโปรตีนสูงมันจะช่วยทำให้มื้อนั้นเนี่ยเราได้โปรตีนไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างคอลลาเจนบนใบหน้านะครับแต่ถ้าใครบอกว่าโอ้ยจะไปหาซื้อที่ไหนงั้นไปซื้อเป็นพวกเวย์แบบซองคอลลาเจนแบบซองใส่น้ำแล้วก็กินพร้อมกับมื้ออาหารก็ได้อย่างเช่นเนี่ยผมเอาคอลลาเจนใส่เข้าไปเนี่ย10 กรัมเข้าไปแล้วก็กินพร้อมกับมื้ออาหารตอนเย็นเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้โปรตีนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับใครอยากเห็นคอลลาเจนออร์แกนิกนำเข้าจากญี่ปุ่นกับแคนาดาอันนี้พี่สาวผมออกแบบให้ใช้สำหรับคนไข้ในคลินิกนะครับก็พิมพ์คำว่าคอลลาเจนได้ข้อที่4นี้เอาแบบนี้เลยเวลากินนะครับพยายามเลือกที่เป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมนิลหรือข้าวที่ไม่ขัดสีกินพร้อมกับข้าวอะไรก็ได้ที่เราอยากกินผมไม่ซีเรียสเลยนะว่าทุกคนจะกินกับข้าวอะไรกินที่ชอบอะอะไรก็ได้ครับเอาที่เราชอบอะแล้วกินกับข้าวเยอะๆยิ่งกินกับข้าวเยอะๆเราจะกินข้าวน้อยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ากับข้าวส่วนใหญ่ประเทศไทยก็จะมีแค่ผักเนื้อแค่ไม่กี่อย่างอะพวกนี้ไม่อ้วนอยู่แล้วสิ่งที่ทำให้เราอ้วนส่วนใหญ่คือเรากินข้าวเยอะข้าวจะถูกย่อยสุดท้ายกลายเป็นน้ำตาลและน้ำตาลที่เหลือจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันดังนั้นกินกับข้าวเยอะๆกินข้าวให้น้อยลงอาจจะ ขัดกับสิ่งที่พ่อแม่เราเคยสอน แต่ผมอยากจะบอกนะ รุ่นพ่อแม่เราเป็นเบาหวานความดันไขมันเยอะมาก เพราะว่ากินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็น รุ่นเราจะเป็นรุ่นที่อายุยืนแล้วแข็งแรงดังนั้น เราจะกินข้าวน้อยลงกินกับข้าวเพิ่มขึ้นในรุ่นเรานะครับ ลองดูครับ 4 ข้อนี้ผมทำมาตลอด 8 ปีที่ผ่านมา 2 ปีแรกผมลดความอ้วนได้ 21 กิโลกรัม รอบเอวลดลงไป 7-8 นิ้วนะครับ แล้วผมก็ทำแบบนี้มาตลอดแต่ไม่ค่อยเคร่งครัดหลุดบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ผลสุดท้ายมันทำให้ 7-8 ปีที่ผ่านมาผมเนี่ยสามารถคุมสัดส่วนนะครับ แล้วเป็นแบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้คือยังมีกล้ามอยู่ไขมันน้อย แล้วก็ไม่มีหย่อนยานเลย แค่สูตรง่ายๆแค่นี้ลองไปใช้ดูครับ รักทุกคนนะครับ ใครกินแบบนี้แล้วได้ผล คอมเมนต์มาหน่อยผมอยากดูนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคอมเมนต์สวัสดีครับ